สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจจานเดียวกับเมี่ยวได้บายพัศวีค่ะ มาค่ะวันนี้ มากินนุ่มจีนกันค่ะ นุ่มจีนน้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นนะคะ ไม่ใส่ไก่ใส่อะไรทั้งสิ้นใส่แต่ลูกชิ้นกับเนื้อปลาค่ะ น้ำยาป่า เอ่อร้อนๆเลยค่ะ อร่อยร้อน ร้อนจริงๆ ต้องราดปานนี้แล้วล่ะ ใส่แต่ลูกชิ้น เน้นเอ่อ ผักกระชาย ไม่ใช่ผักกระชายหัวกระชายเยอะๆ ใส่หัวกระชายเยอะๆ ไม่เน้นไม่เน้นเส้นกันค่ะ เน้นผักวันนี้ เน้นผัก ร้อนๆค่ะ ร้อนๆ โอเค กินกันแล้วค่ะ ไปสู้ก่อน เบื่อกับข้าว ก็เลย ให้ได้กินง่ายๆทำนุ่มจีนเอาค่ะทำนุ่มจีนกินง่ายๆ ไปลาดเลยล่ะวันนี้ ไปค้นมาแต่พักนี่ อืม กินน้ำจีนร้อนๆน้ำแกงร้อนๆกับฝนตกๆค่ะ ฝนพรำๆเลยล่ะวันนี้ อืม เริ่มยัง ร้อยค่ะร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงตะโกนเรียกให้ลูกเอา ลูกโตดองไม้ก่อนลืม แป๊บเดี๋ยวค่ะ น้องเพิ่ง เอาลูกตอดองให้แม่ที่ลูก ในตู้น ในตู้เย็นนะลูก ลืมลูกตอดอง ท่านผมมาจากไหน Thank you ค่ะ ลืมคอมเมนต์ เหนื่อย ราดเลยค่ะลูกต่อดอง ราดเลย ไม่เน้นเส้นเน้นได้พักกันนี่วันนี้ ขนมจีนน้ำยาป่า ใครได้ได้กินกันบ้างแล้วเว้ย คำแล้วนี่ติแจ็คเลือแล้วนี่ คลิปคำ อืม ต้นอ่อนทานตะวัน เพื่อน้ำแกงเลยที่ก่อน สดน้ำร้อนๆเลย ถั่วลันเตาสดหวานกรอบร้อยค่ะ กรอบมากๆสด ได้แรงอก แป๊ดได้แรงออก ลงคลิปคำค่ะ พอกลางวันนั้นยุ่ง พอดี ให้ช่างเขามาต่อเติมบ้านค่ะ ช่วงกลางวันนั้น ไม่ว่างทำคลิป ถึงพอช่างเขาลบบ้านจากสี่ห้าโมงเริ่มทำกับข้าวค่ะ กลางวันไม่ว่าง ต่อเติมบ้านยังไรอย่างเลย แต่เช้าช่างไฟเข้ามาต่อไฟค่ะ แต่เช้า ช่างช่างไฟเข้ามาเดินสายไฟแล้วเสร็จก็ ช่างฟ้าก็ได้ขึ้นฟ้าหลังจากนั้นแล้วก็ทาสีแล้วก็ปูกระเบื้อง ข้างนอกข้างใน ทำกำแพงด้วยล่ะ ยังลุยเลย ไม่ใช่หายก่อน ติจริงกันมันนายแท้เลยแหละพอแต่ช่วงนั้นมันติดฝนตกค่ะ ช่วงนั้นฝนตกมันนี่ทุกวัน ถึงงานอะไรที่ต้องทำข้างนอกฝนตกก็ต้องหยุดทำไม่ได้ ช่วงนี้ฝนซาซาทักนิดแต่ยังตกก็แหละแต่ก็ยังยังดีว่าช่วงก่อน ต่อเติมบ้านหน้าฝนลำบากนิด ต้องรอฝนหยุดฝนแรง ตอนแรกคิดว่ามันจะเสร็จก่อนปีใหม่ด้วยซ้ำนะ แต่ไปมาฝนตก งานก็เลยช้าทักนิดแต่ช่างเขาขยันก็มาทุกวันแล้วแต่ว่า ฝนตกบางอย่างมันก็ทำไม่ได้ พอบ้านเสร็จแล้วก็ต่อเติมบ้านเสร็จแล้วก็ค่อย ได้ทำคลิปช่วงกลางวัน บางทีช่างเขาทำงานอยู่เรามานั่งทำคลิปอยู่กับ ไม่สะดวกพอบางทีเพื่อคาดเลืออะไรเราต้องวิ่งสื่อหรือว่า ต้องคุยกับช่าง อย่างไรอย่างเลยแหละต้องทำเปลี่ยนหลัวเปลี่ยนอะไรไหมกันค่ะ หลัวของโครงการมันไม่ค่อยชับไม่ค่อยสวย เปลี่ยนหลัวตั้งหลังคาไหมหลังหลังคาข้างหน้า อืม ชอบหมกจัง อืม กินไปกินมาเส้นเมื่อไหร่ยังแต่ลูกชิ้น ใช้เส้นมาซ่องจับ เนื้อแตกผัก แป๊ด ไม่เผ็ดก็ไม่ร้อยค่ะ กินข้าวกล้องจืดๆไม่เอ็ม กินแป๊บเดียวสักเดียวเหนื่อยแล้วแล้ว ถ้ากินข้าวกล้องจืดๆอ่ะ แต่ถ้ากินข้าวกล้องเผ็ดๆอยู่พุง อยู่ได้นาน กินยากจังที่ลูกชิ้นวะ ช่วงโควิดระบาดค่ะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ ไปข้างนอกปิดแมส ถ้าหลีกเลี่ยงได้ไม่สมควรออกข้างนอกมากๆ ถ้าไม่จำเป็นจริง น่ากลัวระบาดนักก็เผื่อ ไม่รู้ทำเผื่อต้องแต่ต้องอยู่กับมันให้ได้ไง กลัวก็กลัวเลยแต่ต้องอยู่กับมันให้ได้ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อค่ะ แค่ระวัง ดูแลรักษาตัวเองดีๆขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยค่ะ รวมถึงตัวเองกัน ไปก่อนแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เจอกันไหมพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย